ใครที่มองหาเกมผีเล่นกับเพื่อนฮ่าๆอยู่เนี่ย แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ด้วยนะครับ ก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับ คลิปนี้รวบรวมให้ท่านผู้ชมมากถึง สิบ เกมเลยเลยกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์ด้วย กดแชร์เพื่อได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมนะครับสามารถกดสนับสนุนที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าจะมีเกมไหนน่าโหลดแล้วเกมไหนน่าเล่นกันบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลย
Satisfaz, mas hoje eu tô vendo a falta que ela me faz. Eu
เกมแรกเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Mimicry นะครับสำหรับเกมนี้นะครับเราเนี่ยจะอยู่ใน map หนึ่งเก้าคน แล้วอีกคนนึงเนี่ยจะเป็นผู้ติดเชื้อนะครับที่จะคอยทำร้ายเราอยู่ ผู้รอดชีวิตเนี่ยก็ต้องพยายามทำภารกิจแล้วก็ออกจากที่นั่นไปให้ได้เลยนะครับส่วนผู้ติดเชื้อเนี่ยก็ต้องฆ่าคนให้หมดเลยนะครับแล้วก็ภายในตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นเกมที่มี map ที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีภาพที่ค่อนข้างสวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการอยากเล่นเกมนี้ก็สามารถเข้าไปลองโหลดเข้าไปลองเล่นเกมนี้กันได้ แล้วเกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนเล่นกับคนอื่นได้ด้วยเลยนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่สามนะครับเนาะ นะสำหรับเกมที่ห้าเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเปิดมานานแล้ว แต่ว่าเพิ่งเปิดใน store ไทยเมื่อไม่กี่สัปดาห์มานี้นะครับก็คือเกมที่มีชื่อว่า Dead by Daylight Mobile นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ port ออกมาจาก พี ซี ซึ่งเราเนี่ยจะแบ่งอยู่สองฝั่งนะครับก็จะมีทั้งฆาตกรแล้วก็เป็นผู้รอดชีวิตที่ลงไปนะครับผู้รอดชีวิตเนี่ยก็ต้องไปปั่นไฟเพื่อจะออกสถานที่ที่อันตรายแห่งนั้นให้ได้ส่วนฆาตกรก็ต้องพยายามฆ่าหรือว่าไล่ฟันผู้เอาชีวิตรอดให้จนหมดนะครับเกมมีแค่นี้แล้วก็ภายในตัวเกมจะมีระบบการอัปเกรดต่างๆด้วยนะครับมีระบบการอัปเกรดแต้มเลือดนะครับซึ่งการอัปเกรดนี้จะเอาไปใช้ในการอัพ perk ต่างๆ หรือว่า skill ติดตัวของตัวละครต่างๆ แม้กระทั่งตัวของผู้เอาชีวิตรอดหรือว่าฆาตกรนั่นเองนะครับเนาะภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะทำออกมาได้ดีมากๆ ภาพมองนะครับก็จะแตกต่างกันไปฆาตกรก็จะเป็นบุคคลที่หนึ่งตัวของผู้เอาชีวิตรอดนะครับก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่สามนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นนะครับเกมนี้เปิดให้บริการใน store ไทยเป็นที่เรียบร้อยสามารถเข้าไปลองโหลดเข้าไปลองเล่นกันได้นะครับผมสำหรับเกมที่สองเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Ice Scream Horror Ball นะครับสำหรับเกม Ice Scream Horror Ball จะเป็นค่ายเดียวกันกับที่พัฒนาเกมผี Ice Scream นั่นแหละ แล้วก็เกมนี้นะครับจะเป็นเกมผี Ice Scream ที่สามารถเล่นออนไลน์เล่นกับผู้เล่นคนอื่นได้ด้วยภายในเกมนี้ครับสามารถสร้างห้องแล้วก็นำเพื่อนเนี่ยไปเล่นด้วยกันได้ด้วย แล้วก็ตัวเกมนะครับจะเป็นการเล่นแบบเราเนี่ยจะลงไปแล้วก็ไปต่อสู้กันแบบ Battle Royale นะครับก็คือลงไปปุ๊บต่อสู้กันใครฆ่าได้เยอะที่สุดก็จะได้เหรียญเข้ามาให้เราเนี่ยสามารถแปลงร่างเป็นผีได้เลยนะครับเป็น ฆาตกรได้เลยเพื่อจะไปสู้กับผู้เล่นคนอื่นเกมนะครับจะมีอาวุธให้เราเนี่ยเก็บค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายเลยนะครับก็จะมีตั้งแต่จะเป็นหนังสติ๊กหรือว่าจะเป็นพวกปืนต่างๆที่เราเนี่ยสามารถเก็บมายิงศัตรูได้ แล้วก็ภายในเกมจะมีตัวละครต่างๆที่เราเนี่ยสามารถเลือกเล่นได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะดีอยู่เหมือนกันภาพในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมองบุคคลที่สามนะครับใครที่อยากลองเล่นเกมนี้อยู่ก็สามารถเข้าไปลองโหลดเข้าไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผมอยู่ในสไตล์ของโรงพยาบาลร้างกันอยู่นะครับก็คือเกมที่มีชื่อว่า Specimen Hero Survival นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยต้องหาทางออกจากโรงพยาบาลร้างแห่งนั้นให้ได้ ซึ่งในการหาทางออกจากโรงพยาบาลแห่งนั้นนะครับก็จะมีพวกปีศาจนะเกมนี้นะครับจะออกเป็นแนวปีศาจที่จะมาขัดขวางเราอยู่เราเนี่ยก็ต้องหาอาวุธต่างๆ เพื่อไปสู้กับปีศาจแล้วก็แก้ไขปริศนาออกจากที่นั่นให้ได้นะครับภายในเกมเล่นไม่ยากเลยแค่เราเนี่ยต้องปลดล็อกห้องต่างๆ หรือว่าหาสิ่งของต่างๆ เพื่อไปปลดล็อกทางออกให้ได้นะครับเล่นประมาณนั้นแล้วก็เอาปืนไปต่อสู้กับตัวของปีศาจให้ได้นะครับเนาะภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่จะทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีอยู่เหมือนกันมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้แน่นอนนะครับภาพกราฟิกก็โอเคนะครับไม่ได้สวยจนเกินไปนะครับอืมนะภาพในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่งไปลองโหลดไปลองเล่นกันดูได้นะครับผมชื่อว่า The Growth นะครับสำหรับเกม The Growth เนี่ยก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอด Horror Co-op กันอีกแล้วนะครับก็คือสามารถเล่นกับเพื่อนได้ แต่ว่าตัวเกม The Growth เนี่ยจะเป็นสไตล์ออกแนวผีเลยไม่ใช่ฆาตกรนะครับก็คือมันจะเป็นแนวผีเลยก็คือเราเนี่ยจะแบ่งฝั่งสองฝั่งเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นผู้รอดชีวิตกับ คนที่เป็นผี ซึ่งตัวเกมนะครับจะเล่าเรื่องราวที่เราเนี่ยจะไปรักษาอยู่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ๆค่ำคืนแห่งนั้นนะครับก็เกิดสิ่งแปลกๆที่ทำให้เราเนี่ยต้องหาทางออกจากที่นั่นให้ได้ ซึ่งในการออกไปในค่ำคืนแห่งนั้น ก็จะมีพวกภูตผีปีศาจที่จะคอยขัดขวางเราอยู่ก็จะเป็นผู้เล่นอีกฝั่งที่เป็นผีนั่นเองนะครับภายในตัวเกมเล่นไม่ยากนะครับผู้รอดชีวิตก็ต้องหาตัวของสิ่งของแล้วก็นำมาปลดล็อกต่างๆ หรือว่านำมาทำภารกิจต่างๆ ให้สำเร็จส่วนผีก็ต้องฆ่าผู้รอดชีวิตให้ตายทั้งหมดนั่นเองนะครับตัวเกมสามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้ หรือว่าจะ enjoy เล่นกับผู้เล่นคนอื่นได้นะครับแล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมก็มันจะออกแนว dark ๆหน่อยก็คือมันจะมืดมากๆเลยนะ ก็คือภายในเกมค่อนข้างจะมืดนะครับภาพในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่งสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปโหลดไปเล่นกันได้นะครับผม Secret Neighbor นะครับสำหรับเกม Secret Neighbor นี่จะเป็นเกมในเครือของ Hello Neighbor เลยนะครับถ้าทุกคนเคยเล่น Hello Neighbor เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะเป็นเด็กที่จะไป ไขความลับในบ้านของลุงคนหนึ่งซึ่งภายในตัวเกมในภาค Secret Neighbor เนี่ยจะเป็นผู้พัฒนาเนี่ยเขาทำออกมาให้เล่นแบบ multiplayer ได้นะครับก็ภายในตัวเกมนะครับจะเล่นทั้งหมด หก คน ซึ่งภายในตัวเกมนะครับจะมี หก ตัวละครที่เราเนี่ยสามารถเลือกเล่นได้ แต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไป แล้วก็ตัวละครในทีม หก คนเนี่ยก็จะมีอีกคนหนึ่งที่เป็นสามารถเป็นลุงเจ้าของบ้านได้นะครับก็คือเราเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในบ้านของลุงแล้วก็พยายามไขปริศนาให้ได้ แล้วก็คนที่เป็นลุงเจ้าของบ้านเนี่ยก็ต้องพยายามขัดขวางผู้เล่นที่เป็นเด็กนะครับไม่ให้เข้ามาไขในประตูบ้านได้นะครับเนาะก็เป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเป็นเพลินแล้วก็จะมีภาพเนี่ยก็มีความสวยงามมากๆ แล้วก็สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับเกมนี้มีทั้ง พี ซี แล้วก็ iOS แต่ว่า Android เนี่ยยังไม่เปิดให้บริการนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นจริงๆ ก็สามารถไปเล่นใน iOS หรือว่าใน พี ซี กันได้นะครับเนาะนะสำหรับเกมที่เก้าเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Granny House นะสำหรับเกม Granny House เนี่ยก็เป็นเกมที่เปิดมานานแล้ว แต่ว่าก็ยังมีการอัปเดตขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ตัวเกมนะครับมีการอัปเดตโหมดใหม่เข้ามานะครับก็จะเป็นโหมดที่เป็นโหมด story เนื้อเรื่อง หรือว่าจะเป็นโหมดที่เป็นโหมดพิเศษขึ้นมานะครับให้เราเนี่ยสามารถเล่นง่ายขึ้น แต่ว่าใครที่อยากเล่นโหมดเดิมที่เป็นโหมดหนีจากฆาตกรก็มีให้เราเลือกเล่นเช่นเดียวกันนะครับเนาะภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะมีความน่ารักมากๆ แล้วก็เกมนี้นะครับมีระบบแฟชั่นตัวละครด้วยนะครับก็คือสามารถตกแต่งได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยจะใส่อะไรยังไง หรือว่าจะใส่ให้มันดูเท่ก็แล้วแต่เราเลยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถเข้ามาลองโหลดเข้ามาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผมสำหรับเกม Granny House เกมที่แปดเนี่ยก็อยู่กับเรามานานมากๆ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยได้มีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลาก็คือเกมที่มีชื่อว่า Identity V นะครับสำหรับเกม Identity V เนี่ยจะเป็นเกมแนวคล้ายๆตัวของ Dead by Daylight ตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะแบ่งฝั่งอยู่สองฝั่งอีกเช่นเคย ก็มีทั้งฝั่งที่เป็นผู้รอดชีวิตกับฝั่งที่เป็นฆาตกร ฆาตกรก็พยายามจับผู้รอดชีวิตให้ได้ ผู้รอดชีวิตนะครับก็พยายามหาทางออกโรคของฆาตกรให้ได้นะครับภายในเกมก็เล่นคล้ายๆกันเลย ก็จะไปไปถอดรหัสในพิมพ์ดีดนะครับก็จะนำออกจากที่นั่นให้ได้นะครับเนาะแล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะออกน่ารักน่ารักหน่อยนะครับก็อาจจะไม่ได้แบบ dark ๆเหมือน Dead by นะครับเกมนี้เป็นแนวน่ารักน่ารักหน่อยนั่นเองนะครับแต่ละตัวละครก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไป ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะเอาตัวไหนเข้ามานะครับเนาะสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมแบบไม่เลือดสาดจนเกินไป หรือว่าไม่มีภาพที่ dark ๆจนเกินไป แต่ว่าอยากเล่นเกมแนว Dead by Daylight อยู่นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผมใครที่มองหาเกมที่ไม่กินสเปคแล้วก็หาเกมที่เป็นแบบแนวหนีฆาตกรอยู่นะครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Horror Fire Multiplayer Horror นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะลงไปอยู่ในเกาะแห่งหนึ่งที่จะเป็นเกาะฆาตกร แล้วก็เราเนี่ยจะมาสำรวจเกาะก็จะไปเจอแบบฆาตกรที่จะทำร้ายเราอยู่นะครับเราเนี่ยก็ต้องพยายามหนีออกจากที่นั่นให้ได้ภายในเกมเป็นเกมที่เล่นไม่ยาก เพราะว่าตัวเกมค่อนข้างที่จะทำมาให้เราเล่นง่ายมากๆนะครับเราเนี่ยสามารถเลือกตัวละครได้อยู่เจ็ดตัวละครแต่ละตัวละครก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปนะครับก็บางตัวจะวิ่งเร็วบางตัวอาจจะซ่อมเร็วหรือว่าบางตัวอาจจะฟื้นฟูเร็วก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะ เอ่อเล่นกัน แล้วก็ฆาตกรก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปด้วยนะครับเราเนี่ยสามารถเลือกเล่นได้ตามที่เราต้องการเลย เกมนี้นี่ครับสามารถเล่นกับผู้เล่นคนอื่น แต่ว่าก็ยังไม่สามารถเชิญเพื่อนมาเล่นได้ด้วยนะครับก็คือเกมนี้ค่อนข้างจะแบบถ้าเชิญเพื่อนเล่นได้ด้วยเนี่ยค่อนข้างจะดี ภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ไม่กินสเปคเลย ภาพในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการที่เล่นเกมนี้อยู่ก็สามารถเข้ามาลองโหลดเข้ามาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผมทุกคนน่าจะรู้จักแล้วก็ทุกคนบางคนก็อาจจะได้เล่นไปแล้วนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า The ตะบังนั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกม Horror Survival ที่สามารถเล่นกับเพื่อน หรือว่าเล่นกับผู้เล่นคนอื่นได้ก็คือ เราเนี่ยสามารถ enjoy ห้องไปหรือว่าเราเนี่ยจะสามารถเข้าไปเล่นได้โดยการสร้างห้องได้มากถึง สามสิบสองกว่าคนเลยนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยเล่นได้แค่ แปด คนเท่านั้น เพราะว่าถ้าเกินนั้นก็น่าจะต้องเติมตัวของโทเค็นหรือว่าเติมเหรียญเข้าไปเพื่อจะทำให้ผู้เล่นคนอื่นเนี่ยสามารถเข้ามาจอยเพิ่มขึ้นได้ แล้วก็ภายในเกมเป็นเกมที่เล่นไม่ยากนะครับก็จะมีเรื่องราวที่เราเนี่ยไปตั้งแคมป์ในป่า แล้วก็เราเนี่ยต้องพยายามหาทางออกจากป่าให้ได้ ในการหาทางออกจากป่านี่ครับเราเนี่ยก็ต้องไป ตามล่าหาสิ่งของต่างๆ เพราะในป่าแห่งนี้นะครับจะมีตัวละครที่เป็นผีอยู่นะครับที่จะคอยทำร้ายเราหรือว่าทำร้ายผู้เล่นอยู่นะครับเราเนี่ยก็ต้องพยายามเอาชีวิตรอดที่นั่นให้ได้นะครับภายในเกมเล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมนั้น ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่สวยงามมากๆ เพราะว่าในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่งนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถเข้าไปลองเล่นเกมนี้ได้ แต่ว่าเกมนี้นะครับโดนถอดออกจาก Play Store แล้วเนาะแต่ว่าใครที่อยากเล่นนะครับก็ยังสามารถเข้าไปโหลดในลิงก์แท็บแท็บได้นะครับเนาะก็ไปลองโหลดไปลองเล่นกันดูได้นะครับสำหรับเกมนี้เนาะก็เป็นบ้างสำหรับ สิบ เกมแนวผีเล่นกับเพื่อนนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม